สามพฤติกรรมนะคะทำให้เขาเบื่อจนไม่อยากที่จะคิดถึงคุณอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในหัวผู้ชายคิดแบบไหนเนาะที่เราอาจจะสัมผัสกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเงียบหายไปทำไมขาดการติดต่อ มาดูได้จากสามข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลย เขารู้สึกว่าคุณยังไม่ซื่อสัตย์กับเขา ความรู้สึกว่าไม่ซื่อสัตย์สังเกตได้จากอะไร หนึ่ง จากเซนส์ของเขาเอง สอง จากการที่เห็นพฤติกรรมของคุณ ผู้ชายบางคนถ้าเปิดประเด็นมาแบบจริงจังจริงใจเนาะ แล้วอยากคุยกับคุณเนี่ย บังเอิญเห็นคุณในเว็บเดทหาคู่ อ่ะ อาจจะตัวเขาอาจจะลบออกแล้วก็จริงนะ แต่เขาก็อาจจะสมัครสมัครใหม่เข้าไปส่องดูก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการตอบช้ามากๆ เวลาที่คุยในเรื่องสำคัญสำคัญอยู่แล้วคุณแบบดันตอบช้าเข้าไปอีก เขาจะตีความหมายว่าคุณน่ะคุยกับหลายคนหรือเปล่า เมื่อเขาจับจุดตรงนี้เหมือนเขาแบบไม่มั่นใจอ่ะในความซื่อสัตย์ของคุณนะคะ เขาจะเริ่มตีตัวออกห่างแล้วหมดคิดถึงคุณไป แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแสดงออกสวนทางกันเนาะว่าคุณมีความซื่อสัตย์ความจริงใจ ซึ่งไอ้เนี่ยมันไม่ต้องแสดงอ่ะ มันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเออเราซื่อสัตย์จริงๆนะคะ มันก็คือคนเรามันจะสัมผัสได้ คือมันจะรู้สึกได้อะในเซนส์ของตัวเองในตัวคนอยู่แล้วนะคะ ข้อสองค่ะ เขารู้สึกว่าคุณทุ่มเทไม่มากพอ ทุ่มเทไม่มากพอในที่นี้นะ ฟังให้ดีผู้ชายที่จริงจังจริงใจในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งหนุ่มต่างชาตินั่นเองเนาะ เวลาที่เราเจอกันในเว็บเดทเนี่ย การทุ่มเทของเขาเนี่ย เขาจะพยายามแบบเปิดกล้องคุยกับคุณ แชทหาคุณให้ได้มากที่สุด เพราะอะไร จะได้เรียนรู้จักกันและกันมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าฉันเข้ามาในโหมดของความจริงใจ โหมดในการ serious relationship แล้วอะ ฉันไม่ได้เข้ามาแบบแค่เล่นๆ มาหยอดมาหยอดแล้วฉันก็ไป แต่ฉันเข้ามาเพื่อที่จะทำความรู้จักอยาก spend time with you ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้น you เองก็ต้องทุ่มเทเวลาที่จะต้องคุยกันให้มากที่สุด อย่างเช่นเวลาที่ผู้ชายอยากจะวิดีโอคอลมา คุณบอกว่า โอ๊ย เบื่อรำคาญไม่อยากรับ ทำงานต่อ อ่ะ แล้วผู้ชาย try again อีก ลองอีกครั้งหนึ่ง คุณก็ไม่สนใจ ทำแบบนี้ผู้ชายทำติดต่อกันมาประมาณ สาม สี่ ห้า ครั้งอะ ผู้ชายจะรู้สึกว่า เฮ้ย เบื่อแล้วอะ ไม่อยากคิดถึง คืออยากจะขอบาย อันเนี้ย เคสเนี้ย โค้ชเอมเองนะ <laughs> ฉันเองนะคะ ซึ่งคือเวลาที่เขาเห็นว่าเราไม่ได้พยายามมากพอนะ ความเบื่อจะเกิดขึ้นกับเขา แล้วเขาจะรู้ตัวเขาเองว่า เขาไม่อยากจะสนใจคุณ เขาอยากจะตีตัวออกห่างจากคุณ ซึ่งบางคนไม่รู้ตัวนะคะ ว่าทำพฤติกรรมนี้เป็นการผลักผู้ชายออกไป แต่กรณีของเอมเองนะคะ เป็นกรณีที่รู้ตัว แต่ว่าฉันยังอยากอยู่ในโหมดที่ไม่อยากคุย เข้าใจไหมก็คือไม่ได้เปิด ดังนั้นอยากไปก็ไป ฉันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ คือในที่โค้ชเอ็มสรุปให้คุณฟังนะตรงเนี้ย มันมีผลในความสัมพันธ์ของคุณกับการที่คุณไม่ได้ทุ่มเทให้มากพอนะคะ ดังนั้นต้องเปลี่ยนว่าถ้าเราอยากจริงจังอยากมีแฟนเนี่ย คือว่าจะลงทุนกับผู้ชายคนนี้แล้วอะต้องทำให้มันเต็มที่นะ เพราะว่าถ้าทำเต็มที่ทุกอย่างมันจะสำเร็จนะคะเนาะ ข้อที่สามคือทัศนคติของคุณ บางคนนะคะ เวลาที่ผู้ชายถามหรือแม้กระทั่งคนที่คุยกันถามเนี่ย มองทุกอย่างเป็นเนกาทีฟหมดเลย มองทุกอย่างเป็นแบบ ลบหมดเลย แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุยแล้วรู้สึกว่า ทัศนคติไม่ได้ วิสัยทัศน์ไม่ได้ ทัศนคติคือถ้าทัศนคติไม่ได้แล้วอะมันยากมากเลยนะที่จะจูนแล้วอยู่ด้วยกัน มีฝอคนหนึ่งนะโค้ชเชมจะยกตัวอย่างเนาะว่า ทุกอย่างนะมันโอเคแหละ แต่ว่าทัศนคติไม่ได้ อย่างเช่นว่าเนี่ยโค้ชเอมเองมีความสนใจที่ชื่นชอบในการพัฒนาเรียนรู้เออในเรื่องของศาสตร์ อ่าคล้ายๆกับที่ดรโจดิสเพนซานะคะในเรื่องของประสาทวิทยาในเรื่องของสมองในเรื่องของอ่า subconscious mind เนาะ unconscious mind อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเอมชอบในการแบบที่จะศึกษาค้นคว้าให้มันลึกลึกลึกเข้าไปในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็มีผู้คนหนึ่งเนาะอังกฤษ ยู เค ที่มาจีบเราก็บอกว่าเธอเนี่ย ไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้คือมันหลอกลวงนู่นนี่นั่นมันเป็นคล้ายๆว่าทัศนคติคืออ่ะไม่ได้ละมันมันไม่ไม่ไม่จูนกันแล้วคือเริ่มต้นเข้ามาคือมันไม่ได้แล้วแต่เธอเธอเข้าใจไหมเธอมาจีบฉันเธอพยายามที่จะจีบฉันแล้วเธอก็แบบทุ่มทุกอย่างเลยต่างๆแต่ว่ามันติดตรงทัศนคติที่ไปด้วยกันไม่ได้ดังนั้นเมื่อทัศนคติมันไปด้วยกันไม่ได้อะมันยากมากเลยนะที่จะพูดแล้วก็มันทำให้เรามองในด้านดีเขาไม่มีเลยเพราะว่ามันจะตั้งกำแพงปึ้งขึ้นมาแล้วว่า โอเค ถ้าคุยกันทะเลาะแน่โอเคคือเป้าหมายทัศนคติไม่เหมือนกันไม่คล้ายกันและไม่มีทางที่จะคล้ายกันได้เลยอะ วิธีที่ดีที่สุดคือตัดทิ้งแล้วก็เดินออกไปคนละทางนะคะดังนั้นทัศนคติสำคัญมากเวลาที่ใครสักคนหนึ่งจะเลือกคบกันแบบ long term relationship เนี่ยดูตัวนี้เป็นหลักเช่นกันนะ คือเมื่อคุณรู้สามความลับนี้แล้วอะสามพฤติกรรมนี้เนาะว่าเอ๊ะตอนนี้คนที่เงียบหายไปเนื่องจากว่าเราเป็นแบบที่ลักษณะที่คล้ายโค้ชเอ็มพูดหรือเปล่าซึ่งถ้าใช่มันมีส่วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะดังนั้นถ้าอยากจะพัฒนาตรงนี้อะโค้ชให้เราสำเร็จในเรื่องของความรักในการมีแฟนต่างชาติมีวิธีไหนบ้างมีทางเดียวไม่มีทางลัดคือคุณต้องเรียนรู้เรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรม เรียนรู้การเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายเรียนรู้ว่าภาษาแบบนี้ผู้ชายสื่อสารคือมีใจหรือไม่มีใจหรือภาษาแบบนี้ที่ผู้ชายแสดงออกมาคือเข้ามาเล่นๆไม่ได้จริงจังกับคุณนะคะในคอร์สแปดเทคนิคสาวร้ายทำให้ผู้ชายวิ่งตามทันทีคุณจะปลดล็อกทุกอันที่คุณติดแทบจะไม่ได้มาถามโค้ชเอมเลยอะซึ่งคลาสนี้นะโค้ชเอมบอกเลยว่า ฟรีบวกกำไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไว ซึ่งบางทีคุณอาจจะเรียนเสร็จแล้ว คุณอาจจะพร้อมที่จะแต่งงานเลยก็ได้นะคะ อาจจะเจอคนที่ใช่แมทเข้ามาหาคุณก็จะบอกเลยเนาะ โดยธรรมชาติของคนขึ้นอยู่กับพลังงานของตัวเอง เวลาที่มีคุณ เวลาที่คุณมีความเข้าใจ ตื่นรู้เนาะ ทุกอย่างโชคชะตาชีวิตคุณจะเปิด อ่า พอเปิดแล้วเปิดรับคนเข้ามาอะไร เมื่อคุณเรียนรู้ขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว คนที่เข้ามาก็คือจะอยู่ด้วยกันได้ยาวมากขึ้น ใครสนใจเรียนอย่าลืมแอดชะเอมได้เลยนะคะ หรือติดต่อโค้ชชะเอมเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ